รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำ ชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับ นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุน สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for You ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ ไนน์ เอฟ เอ็กซ์ ฝากเงินครบ ห้าร้อย เหรียญ รับเครดิตโบนัส หนึ่งร้อย เหรียญ เทรดครบ หก หลอต ภายในระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ ตัวเงินโบนัสดังกล่าวจะถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นเงินใน balance ซึ่งนักลงทุนสามารถที่จะถอนได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโปรดีๆ จากทาง เอ ไนน์ เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมกับโปรโมชั่นประจำเดือนของเขาโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับได้สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาดหุ้นกันสักนิดหนึ่งครับเมื่อคืนนี้ปรับตัวเข้าสู่แดนลบกันทั้งหมดเลยครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันจันทร์หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีภาคการบริการที่ขยายตัวมากกว่าในเดือนพฤศจิกายนซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าอาจจะเป็นแรงผลักดันให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นนอกจากนี้ตลาดจะถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นเทสลาหลังบริษัทเปิดเผยแผนปรับลดการผลิตในประเทศจีน ตลาดได้รับแรงกดดันนะครับจากความกังวลที่ว่าเฟดอาจจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกต่อไปและก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นหลังจากที่สหรัฐได้มีการเปิดเผยดัชนีภาคการบริการและตัวเลขการจ้างงานที่ขยายตัวสูงกว่าคาดในเดือนพฤศจิกายน ทั้งนี้สถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ไอ เอส เอ็ม เปิดเผยเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าดัชนีภาคบริการของสหรัฐพุ่งขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบหกจุดห้า ในเดือนพฤศจิกายนจากระดับ ห้าสิบสี่จุดสี่ ในเดือนตุลาคมและก็ยังสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับโดยดัชนีที่รักษาระดับได้ดีเหนือ ห้าสิบ เนี่ยจะเป็นการบ่งชี้ถึงการขยายตัวของภาคบริการครับทางด้านของกระทรวงแรงงานก็มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรว่า Non-Farm Payroll เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามที่เราได้เห็นนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดนะครับตั้งแต่วันศุกร์และรวมไปถึงวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยต่อมาครับเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับขึ้นอย่างสวยๆเลยแต่สุดท้ายไปไม่รอดขยับปรับตัวร่วงกลับลงมาอีกนะครับนักทุนสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดร่วง สามจุดศูนย์ห้า เหรียญกังวลผลกระทบเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับหลังจากที่ดัชนีภาคการบริการขยายตัวสูงกว่าคาดอาจจะส่งผลทำให้ธนาคารกลางสหรัฐยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกครับ ในช่วงแรกนั้นนะครับสัญญาน้ำมันดิบได้รับแรงหนุนจากการที่กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันและชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปก พลัส มีมติปรับลดกำลังการผลิตน้ำมัน สอง ล้านบาร์เรลต่อวันในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการคงนโยบายการผลิตนะครับหลังจากมีมติปรับลดกำลังการผลิต สอง ล้านบาร์เรลต่อวันในการประชุมเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับแต่หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็กลับมากังวลอีกว่าเอ๊ะเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบของเราครับปรับตัวร่วงลงในที่สุดก่อนปิดตลาดไปสุดท้ายนี้เราดูกันที่ราคาทองคำนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงเช้าแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับราคาทองคำก็ปิดร่วงไปประมาณ ยี่สิบแปดจุดสาม เหรียญเลยทีเดียวกังวลเฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยดอลแข็งทุบตลาดครับถ้าจะมองเป็นในมุมมองทางด้านของตัวเทคนิคเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสอดคล้องนะครับนักลงทุนเมื่อวานนี้เราได้เห็นว่าตัวราคาทองคำขึ้นไปชน high ที่เป็น high time frame day one เป็นแนวต้านที่หนามากครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและดอลลาร์ก็ลงไปถึงแนวรับที่มีความสำคัญเมื่อทั้งสองนะครับชนแนวสำคัญต่างคนก็ต่างมีการปรับตัวนะครับเข้าสู่ทิศทางฝั่งตรงข้ามก็อาจจะเป็นสาเหตุครับที่ทำให้ราคาทองโดนเทขายอย่างหนักนะฮะเพราะว่าเป็นแรงผสมกันระหว่างปัจจัยพื้นฐานและก็ปัจจัยทางด้านของตัวเทคนิคนี่คือข่าวสารทั้งหมดครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับนักลงทุนสวัสดีครับ